รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาและเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าทุกๆวันเสาร์ในเวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งอยู่ขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและขอจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ของตามาโดยตลอด ญาติโยมท่านสาธุชน ในช่วงนี้ อ๋อเราท่านทั้งหลายก็ยังอยู่ในช่วงเทศกาล พรรษาขอให้เราท่านทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานเหมือนกับพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระธาธิการท่านได้อธิษฐานจิต ต่อองค์พระพระปฏิมากรหรือพระประธานในอุโบสถว่าตลอดไตรมาสสามเดือนกระผมจะ อยู่จำพรรษาณสถานที่นี้ตลอดไตรมาสสามเดือนแล้วก็จะ ตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยเล่าเรียนศึกษาพระธรรมวินัยตั้งใจไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาตลอดไตรมาสสามเดือนญาติโยมท่านสาธุชนก็อธิษฐานจิต เหมือนกับพระได้นะตลอดไตรมาสสามเดือนกระผมและดิฉันจะเข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่าไปทำบุญใส่บาตรอย่างวัดวารามนั้นๆหรือวัดใกล้ที่ใกล้บ้านโยมก็อย่าทอดทิ้งวัดอย่าทอดทิ้งพระศาสนานะฮะ โยมแล้วก็ในช่วงนี้ก็ใกล้ที่จะถึงวันศาสตร์ไทยแล้วนะโยมวันศาสตร์ไทยเรียกว่าวันทำบุญเพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลให้กับบรรดาญาติสนิทมิตรสหายของเรา ที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วระหว่างท่านมีชีวิตอยู่นั้นมัวเมาประมาทขาดสติ ไม่ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลไม่ตั้งใจสร้างคุณงามความดีไม่ตั้งใจสร้างบารมี ล่วงลับดับชีพไปแล้วไปตกระกรรมลำบากทุกข์ยากเดือดร้อน ฉะนั้นเมื่อ ถึงเทศกาลวันศาสตร์ไทย ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานเราก็จะ ญาติที่มีชีวิตอยู่นั้นก็ไม่มัวเมาประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีกันทำบุญแล้วกรวดน้ำไปให้กับ บรรดาญาติสนิทมิตรสหายเราที่ล่วงลับดับชีพไปแล้วนะแล้วก็โยมในช่วงนี้ ทางวัดหัวกระบือหลวงตาพร้อมกับท่าน พระสมุคุณากรก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมกับโครงการผังเมืองหลายวาระด้วยกันนะแล้วก็ได้เสนอโครงการที่ให้โครงการผังเมืองขุดลอกคลองหัวกระบือและคลองเฉลิมชัยเฉลิมชัยพัฒนาเพื่อเป็นการทางระบายน้ำฉะนั้นถ้าหากว่าเมื่อเราขุดลอกคลองเฉลิมชัยพัฒนาคลองหัวกระบือแล้วก็น้ำนะก็จะไหลลงทะเลได้สะดวกนะเมื่อวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมานี้ทางกองผังเมืองท่านก็ได้ มาเยี่ยมมาชมโครงการที่เราเสนอไปแล้วก็ เราก็นำท่าน ล่องเรือชมนะโครงการที่เราเสนอ ไปแล้วก็ท่านก็สนองโครงการของเราก็มาเที่ยวชมคลองหัวกระบือที่กำลังขุดลอกคลองอยู่และก็คลองเฉลิมชัยพัฒนานะ แล้วก็โครงการทำสะพานรถยนต์นะ เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนคนทั้งหลายที่สัญจรผ่านไปผ่านมาทางด้านทิศใต้นะสามสิบกันยายนก็เชื้อเชิญเจริญพรนะโยมไปร่วมกันเลี้ยงเด็กกำพร้าณที่วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง ในวันที่ จันทร์ที่สามสิบ กันยายนนี้ในท้ายที่สุดนี้เกล้าขอญาติโยมท่านสาธุชนได้รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้แล้วก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอโยมจงโชคดีดวงดีร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้านะคะตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาเริ่มมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันนะคะหากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะสำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้วแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ